สวัสดีครับเพื่อนๆคลิปนี้ก็จะมาแบ่งปันพระเครื่องนะครับ คือผมเองก็มีพระเครื่องอยู่เยอะนะครับ ก็อยากจะมาแบ่งปันเพื่อนๆก็รับประกันว่าเป็นพระแท้ทุกองค์นะครับเพื่อนๆสำหรับ4เหรียญที่ผมจะนำมาแบ่งปันให้เพื่อนๆนี่ก็เป็น เหรียญแรกก็จะเป็น หลวงพ่อแช่มนะครับ ปี2498นะครับเพื่อนๆถ้าเพื่อนๆท่านใดสนใจนะครับแอดไลน์มาได้เลยนะครับ ตาม ใต้คลิปที่ผมลงเอาไว้นะครับก็ เป็น ปี2498นะครับเหรียญนี้เพื่อนๆก็รับประกันแท้ให้นะครับเพื่อนๆได้พระไปแล้วก็ไปเช็คภายใน30วันแท้ไม่แท้ยังไงก็ ไลน์มาบอกกันนะครับเพราะว่าป้องกันการ มีปัญหาตรงที่ว่าบางทีคนเช่าพระไปแล้วไม่มีเงินจะใช้ก็มางอแงขอคืนพระนะครับ เมื่อได้รับพระไปแล้ว30วัน น่าจะเพียงพอนะครับเพื่อนๆพาไปแห่ พาไปอะไรก็แล้วแต่อย่างตัวนี้ เหรียญนี้เป็นตัวหนังสือโค้งนะครับเพื่อนๆวัดฉลองนะครับพิมพ์2498ถ้าเพื่อนๆท่านใดสนใจก็ติดต่อมาเช่าได้เลยนะครับ ก็แอดไลน์มาถามได้ไม่สะดวกโทรคุยนะครับเพื่อนๆ ก็อย่างที่ผมบอกสนใจทักมาได้รับรองนะครับพระถึงมือท่านทุกองค์นะครับเพื่อนๆองค์ต่อไปนะครับเพื่อนๆก็จะเป็น ปี2498บล็อกนี้ก็จะมีกากเยอะ นิดนึงนะครับเพื่อนๆ ก็จะเป็น บล็อกของวัดฉลองนะครับก็จะเป็นตัวหนังสือตรงนะครับเพื่อนๆ ก็จะเขียนวัดท่าฉลอง ถ้าเพื่อนๆท่านใดสนใจก็ติดต่อ เข้ามาได้เลยนะครับ ราคาก็ หลักพันนะครับเพื่อนๆดูหูเหรียญดูสภาพนะฮะ เพื่อนๆท่านใดสนใจติดต่อมาได้เลย นะครับดูตัวตัดนะครับ มือผมอาจจะหยาบนิดนึงเพราะผมเป็นช่างนะครับเพื่อนๆก็สารพัดช่างเหมือนกัน นะครับ ต่อไปก็จะเป็นเหรียญที่3นะครับเพื่อนๆปี2484นะครับเพื่อนๆ2484ก็บล็อกนี้ก็ น่าจะเป็นบล็อกที่ เพื่อนๆบางคนอาจจะไม่เคยเห็น ก็ ลองชมกันดู นะครับบางคนก็บอกว่ามีหนวดมีเขาตรงนี้ก็น่าจะคล้ายๆบล็อกกับพ่อปานจริงๆบล็อก84วัดฉลองเนี่ยมีเยอะมากครับเพื่อนๆ ก็หลงกันก็ต้องดูที่ด้านหลังเป็นเกณฑ์ด้วย นะครับต้องดูที่ด้านหลังเป็นเกณฑ์ด้วยเพื่อนๆดูนะครับก็จะมี ยันจะไม่เหมือนกันเพื่อนๆท่านใดสนใจก็ติดต่อ มาสอบถามกันได้นะครับเหรียญไหนแคปหน้าจอมาเลย องค์นี้เป็น2484นะครับเพื่อนๆองค์ต่อไปนะครับ ก็จะเป็น พิมพ์2498อันนี้ก็เรียมพร้อมใช้เลยครับเพื่อนๆ2498ตัวหนังสือโค้งวัดฉลอง เพื่อนๆท่านใดสนใจติดต่อมาได้เลย รับประกันให้ทุกเหรียญนะครับเพื่อนๆทุกเหรียญเลยพระจริงๆแท้ทุกองค์ แต่เมื่อก่อนก็ตามหลักสากลก็เวลาเราปล่อยพระกันไปแล้วเนี่ยโดยทั่วไปแล้ว ก็จะมีการรับประกัน ไม่ใช่แท้30วันแล้วครับแต่จริงๆแล้วเนี่ยก็จริงๆถ้าคนมีมารยาทกันนะ ก็คุยเป็นเคส by เคสไปถ้าเป็นพระหลักๆแต่จริงๆแล้วเนี่ย บางคนก็เวลาเดือดร้อนการเงินไม่มีเงินจะใช้เอาไปขายไม่มีมุมขายขายไม่ได้ขายขาดทุนมาก ก็จะมาขอคืนกันนะครับอันนี้ก็ต้องบอกกันไว้ก่อน ถ้าเพื่อนๆท่านใดสนใจ ติดต่อมาได้นะครับตามไลน์ที่ผม ลงไว้ใต้คลิปนะครับสนใจขอคนที่ท่านสนใจจริงๆนะครับก็ รับประกันแท้ทุกเหรียญ นะครับเพื่อนๆโอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ก็เป็นคลิปแบ่งปันพระเครื่องต่อไปผมก็ จะมี การทำคลิปแล้วก็มีการ แบ่งปันเนี่ยก็จะบอกว่าเป็นคลิปแบ่งปัน นะครับ แต่ท่านใดสนใจเหรียญไหนหรือพระเครื่องรุ่นใดๆก็ตามที่ผมเคยทำคลิปไปแล้วถ้ายังมีอยู่ติดต่อเข้ามาตามไลน์ได้เลยนะครับเพื่อนๆยินดีนะครับยินดี ถ้ายังมีก็จะแบ่งให้เช่าบูชานะครับเพื่อนๆสำหรับคลิปนี้ก็ขอเพียง จบเพียงเท่านี้นะครับโอเคนะครับขอบคุณครับ